สวัสดีครับทุกท่านครับ อยู่ป้อมประนอมนะครับ วันนี้ก็ตรงกับ วันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ด นาทีครับเที่ยงเที่ยงแบบนี้มาพบกับป้อมประนอม นะครับ มาพูดคุยกัน นะครับ อ่ะ เราจะเจอคำถามบ่อยๆนะครับที่ ที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับนะพาด หัวข้อไว้ อืม แก๊งหางปลาทู ชอบถามว่าต้องการยอด ไลค์ ใช่ไหมอืม อืมต้องการไหมอะไรประมาณนี้นะครับมันมันจะตั้งคำถามแก๊งหางปลาทูนะครับที่ ที่ตั้งด่านแล้วกันนะครับนะตั้งด่าน ทั่วไปนะอืมจะชอบถามไง คือ สมองไม่มีไง เออมึงถามอ่ะมึงสมองไม่มี แม้กระ แม้กระทั่งคนที่เขาทำข่าวนะครับ นะ มึงต้องใช้สมองให้มันเยอะๆแก๊งหางปลาทูนะครับนะ เออมึงใช้สมองให้มันเยอะๆ ก่อนที่มึงจะถามนะครับเขา บ้านผมก็เรียกว่าโชว์โง่ไง เออโชว์โง่ไง แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายที่เขาเป็นอินฟูนะครับนะ ถามว่าเขาต้องการไหม สิ่งที่เขาทำงานเนี่ยเขาประชาสัมพันธ์หลายเรื่อง อืมเขาต้องการไหมมึงไปถามนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจสอบสวนกลางที่เขามีเพจของตัวเอง แล้วก็หลายเพจ นะครับ ที่เป็น เอ่อ ฝ่าย อินฟูของเขาอ่ะ มึงไปถามเขา อืมมึงไปถามแม้กระทั่งโรงพักของพวกมึงอ่ะนะบาง ที่เปิดเพจ มึงลองไปถาม มึงต้องการไม่คนดูใช่ไหมมึงต้องการไหมเออสิ่งที่มึงประชาสัมพันธ์ไปอ่ะ มึงต้องการไหม ผมตอบเสมอนะครับว่ามึงไม่ต้องมาถามหรอกเป็นคำถามโง่ผมตอบเลยผมชอบไงเออไอไอทุกตัวที่เข้ามาถามผมนะไอแบบนี้นะถ้ากูชอบยังไงอ่ะเออ ผมจะบอกเลยนะครับว่า แล้วยังไงอ่ะแล้วชอบแล้วแล้วยังไงเออกูต้องถามมึงก่อนนะครับ แล้วชอบแล้วมันผิดกฎหมายเหรอเออถ้าสมมติว่าผมชอบเนี่ยชอบให้คนมากดก็มึงมึงตั้งคำถามไง เออ อ่าใช่ไหมพี่ไม่นายเคยเจอไหม ไอ้พวกแก๊งหางปลาทูอ่ะนะ บางตัว อืม ที่ผมใช้แก๊งปลาทูเนี่ยผมไม่ได้ไปรวมกับพี่ๆตำรวจหรอกครับนะ ผมตั้งฉายาให้มัน นะครับว่ามันเป็นแก๊งหางปลาทูนะครับไอ้พวกนี้จะนอกรีดนะครับผมถึงจะตั้งคนที่ไม่ได้นอกรีดเนี่ยผมไม่ได้มารวมไว้นะครับอยู่ใน ระบบ นะแก๊งหางปลาทูเนี่ยแบบ อ่ะใครที่เดือดร้อนก็นั่นแหละก็มึงนั่นแหละแก๊งหางปลาทูเนาะ มีแค่นี้ครับ อืมผมเห็น เอ่อนักรบด่านเถื่อนเนี่ยหรือพี่น้องประชาชนคุณต้องการไม่ใช่ยอดแชร์นะ โอ้มึงโง่มากครับนะ เออ มึงนี่แบบ มึงโคตรเขาอ่ะนะ เออโคตรเขาเลย บ้านผมก็เรียกว่าโง่เลยครับนะ มันมีที่ไหนครับ อืม เขาไม่ต้องการคนนำเสนอ ผ่านสื่อโลกโซเชียลเนี่ย มึงต้องประกาศเลยว่าเฮ้ย ผมไม่ต้องการยอดแชร์ยอดไลค์นะ แล้วมึงจะทำเพื่ออะไรอ่ะผมถามหน่อยอ่ะมึงทำเพื่ออะไรอ่ะ มึงไม่อยากให้คนรู้เลยเหรอ เออ ไม่ต้องไปอายครับ นะ เอาแบบผมเนี่ยผมตอบมากี่ปีแล้วผมต้องการกูต้องการไงไอ้พวกเห็บหมาที่เข้ามาดูผมเนี่ย ก็ต้องการไงต้องการให้คนรู้นะครับ อืมต้องการให้คนรู้เท่าทันในพวกแก๊งหางปลาทู ที่จ้องจะรีดไถพี่น้องประชาชน <coughs> เป็นไง นี่ผมตอบให้เลยนะมึงไม่ต้องมาถามนะครับกูตอบเนี่ย มึงต้องดูกู ทุกไลฟ์นะเออมึงต้องดู เวลาผมไปไลฟ์หรืออะไรอ่ะนะมึงไม่ต้องมาถามกูตอบกู ตอบให้ ตอบให้เลย เออ ไม่ต้องไปเถียงมันนะครับนะว่าเออฉันไม่ต้องการนะเอออะไรประมาณนั้น นะครับ ผมบอกนะครับคนที่เขาชอบหรือไม่ชอบมันอยู่ในมือเขา มัน เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครฮะ ให้มากดไลค์เราได้ คนที่เขามากดเราเราก็บังคับเขาเนี่ยให้มาชอบเราก็ไม่ได้นะครับมันเป็นนานาจิตตัง นะครับเราไม่สามารถที่จะไปให้แก๊งหางปลาทูหรืออะไรชอบเราได้นะครับนะ เออมันเป็น เอ่อเรื่องความชอบแล้วกันนะครับเป็นความชอบแล้วกัน จะให้ผมเนี่ยมานั่ง ไอ้พวก กลุ่มตะกรวดอย่างเงี้ย <coughs> ไม่ใช่ตำรวจนะ ผมใช้คำว่ากลุ่มตะกรวดแล้วกันนะครับผมไม่อยากเอาคำว่าตำรวจเนี่ยเป็น เป็นคำนำหน้า เพราะว่ามันจะเสียพี่ๆตำรวจที่เขาเป็นตำรวจน้ำดีนะครับอันนี้เราผมขอสงวนสิทธิ์ไว้นะครับผมใช้คำว่านำหน้าตะกรวดแล้วกัน ตะกรวดเนี่ยจะใช้เฉพาะ คนที่มันเป็นตะกรวดนะครับแต่เป็นตำรวจเนี่ยผมไม่ได้เอามาใช้นะครับเราขอสงวนสิทธิ์นะครับอย่าไปว่าตำรวจนะครับ อันนี้ จะบอกทุกคนนะครับอย่าอย่าเอาไปรวมนะครับคนดีดีๆก็มี นี่ผมแยกเลยนะอืมแยกให้ชัดเจนนะครับตะกรวดไม่ใช่ตำรวจนะครับนะ แล้วก็แก๊งหางปลาทูนี่แยกชัดเจนเลยนะครับอืม มีแค่นี้แหละ ไอไอ ไอปากปีจอนะ อืม <coughs> มึงก็ถามแบบ ซ้ำๆเดิมๆก่อความเดือดร้อนรำคาญเขาถามนะครับมึงแดกภาษีพี่น้องประชาชนเขาถามไม่ได้เลยเหรอ อะ เออ อยู่ไหนนะผมเห็นแวบๆอยู่ชลบุรีไหมหรือยังไงทางนู้นอ่ะ แก๊งหางปลาทูอ่ะนะป่าดีมึงมึงไม่เคยเจอกับตัวมึง นะ มึงไม่เคยเจอกับตัวมึง มึงรู้ซึ้งเวลามึงทำอะไรนะผมบอกเลยนะครับ ได้ดีทุกตัว ที่จับนักรบด่านเถื่อนเนี่ยมึงได้ดีทุกตัว สิบปีไม่สายผมเคยบอกนะครับสิบปีไม่สายมึงไม่ต้องห่วงหรอกครับ มึงหารีดไถไว้เยอะๆก่อนที่มึงจะไม่ได้มีเวลารีดไถ นะแล้วก็หมวกอีโม่งอ่ะมึงมึงมึงสวมแบบแค่ใบเดียวมึงหามาสัก สองอันก็ได้สวมนะครับ เดี๋ยวญาติพี่น้องมึงจะเห็น ว่ามึงเนี่ยรีดไถยังไงเพื่อนมึงอ่ะนะ เออเวลามึงตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยมึงรีดไถลักษณะยังไง นั่นแหละ แต่มึงไม่กล้าเปิดหน้าหรอกนะครับไอ้พวกนี้ใช้เครื่องแบบโจรทำมาหากินนะครับนะ เออไม่ใช่ชุดตำรวจนะ เครื่องแบบโจรเนี่ยที่ผมว่าเนี่ยคือ หมวกอีโม่ง แว่นตาดำ เครื่องแบบเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวนะครับนะ เครื่องแบบนี้มึงสวมใส่อยู่แล้วอันนั้นไม่ใช่เครื่องแบบโจรเป็นเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับที่มึงสวมใส่ แต่มึงอำพรางไปด้วยเนี่ย เครื่องมือของโจรนะครับ คุณลองไปดูนะโจรมันปล้นนะครับมันใช้อะไรครับ หมวกอีโม่งไหม มันจะปล้นคนเนี่ย เพื่ออะไรครับอำพรางใบหน้า เจ้าหน้าที่รัฐประเทศไหนครับเขาอำพรางใบหน้าขณะปฏิบัติหน้าที่ครับมันมีไหม แล้วย้อนกลับมาประเทศไทยครับ ทำไมมันต้องปิดบังใบหน้า ไม่มีแดดมันก็ปิดหน้า เพราะสันดานโจรมันไง แก๊งหางปลาทูเนี่ยมันจะมันจะใช้มันจะอ้างไปนะครับ พฤติการของพวกมันเนี่ยมันจะอ้างบอกว่ามลภาวะถ้ามึงดัดจริตขนาดนั้นอะนะมึงลาออกไปไปทำอย่างอื่นครับ ไปนั่งอยู่ในออฟฟิศ หรือย้ายตูดมึงเนี่ย ไปนั่งเฝ้านะครับเป็นสิบเวรอืม อยู่หน้าโรงพัก มึงก็ไม่ต้องแบบมาสวมหมวกกันน็อกหมวก หมวกอีโม่งไม่ใช่หมวกกันน็อก เออมึงนั่นแหละให้มึงไปย้ายไปอยู่ตรงนั้นไอ้คนไหนที่มึงทนไม่ได้ไม่ได้นะครับมึงออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมึงทนไม่ไม่ไหวอ่ะ มึงขอย้ายไปอยู่ตำแหน่งอื่น นะ มันจะไม่ได้เดือดร้อนประชาชนอืม เสียงวิวอวิวอทางไหนเนาะ รถวีวอวีวอมาเราก็หลบแทบจะไม่ทัน <laughs> แต่ก็ต้องหลบ <laughs> เพราะว่าคนได้รับบาดเจ็บก็มีนะครับข้างในเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชม อืมสวัสดีทุกคนไม่ได้เอ่ยนามก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่เห็นอยู่ว่ามีใครบ้างนะครับที่เข้ามาสวัสดีแก๊งหางปลาทูทุกๆตัวนะครับ แล้วก็เพื่อนตะกรวดนะครับที่อาจจะไม่ใช่หลงหรอกคือมึงมึงเข้ามาดูแล้วมึงไปเมาส์มอยนะครับนะ เออมึงไปเมาส์มอยสนุกปากพวกมึงนะครับก็ ผมเข้าใจนะครับพ่อแม่คุณไม่เข้าใจหรอก เพื่อนเมียลูกเมียที่อยู่บ้านที่อยู่ในแฟลตน่ะ เขาไม่เข้าใจเท่ากับผมนะ เพราะมึงไปปล้นมาเนี่ยลูกบางทีลูกไม่รู้เลยว่าพ่อเนี่ยไปปล้นมานะครับนะไปรีดไถมาเนี่ยไม่รู้แก๊งหางปลาทูเนี่ยไม่รู้ พวกลูกๆเมียเนี่ยบางบางเมียก็รู้ตีแต่ตีหน้าเซ่อไง อืมแต่แต่ตีหน้าเซ่อเพราะรู้อยู่แล้วว่า ผัวเนี่ยไปได้ตังมาเนี่ย เงินเดือนแค่เนี้ย แล้วมันมีเงินโผล่ออกมาเนี่ย มันเอามาจากไหนนะครับนะ ถ้ามันโผล่มามันเอามาจากการทุจริตทั้งนั้นครับนะ มันมีแค่นั้นแหละมึงไม่ต้องมาดัดจริตนะครับนะอย่างน้อยๆผมก็ยังเข้าใจไงผมไม่ได้ว่านะมันเป็นวิบากกรรมของพวกมึงไอ้พวกตะกรวดนะครับ อืม ไม่ใช่ตำรวจนะตะกรวด อย่านะครับอย่าเอาตัวเองมันมันพยายามเอาตัวเองไปบอกว่ากูเป็นตำรวจนะอะไรประมาณนี้ไงไอ้พวกตะกรวดนะครับแก๊งหางปลาทูเนี่ย เออมันจะคิดว่ามันเนี่ยเป็นตำรวจ นะครับ มึงอาจจะเป็นจริงนั่นแหละแต่มึงอ่ะ ถ้ามึงชั่วขึ้นมานะเขาเรียกว่าตะกรวด อืม ตำแหน่งมึงก็คือแก๊งหางปลาทูนะครับนะหัวหน้าแก๊งหางปลาทู เออ <laughs> เหมาะไหมนั่นแหละเหมาะกับพวกมึงแล้วนะครับ นะช่วยไปหน่อยประชาสัมพันธ์อยู่ใน กลุ่มตะกรวดหน่อยนะครับนะ อืมไม่อยากจะเอาใช้คำคำว่าตำรวจเลย นะครับเสียชื่อของเขาหมดนะครับพี่ๆตำรวจเขาทำงานเหนื่อยนะครับไอ้พวกนี้มึงจ้องแต่จะรังแกประชาชน จ้องแต่รีดไถประชาชนหาช่องว่างช่องอะไรที่ทำมาหาแดกได้นะครับนะ สงสารตำรวจที่เขาเป็นแบบดีๆไปอยู่กับพวกมึงอะนะพูดอะไรก็ไม่ได้เห็นรีดไถทำไม่ได้นะครับนะเป็นกลายเป็นวิบากกรรมบางคนโอ้จิตนะครับไปหมด อืมจิตเนี่ยไปหมดครับ เพราะ รู้ไหมทำไมจิตต้องไปหมด บางคน อยากจะเป็นตำรวจ แต่เข้าไปอยู่ในวงจรพวกนี้แล้วรู้ทุกอย่างแต่ทำอะไรไม่ได้ครับ ป่วยจิต จิตตก อืมบางคนก็ดึงเข้าไปอยู่ร่วมด้วยกับกลุ่ม เปิดเพจขึ้นมาเป็นกลุ่มตะกรวด อืม เปิดเพจขึ้นมาเป็นกลุ่มตะกรวด เพราะมันไม่มีที่ระบายไง ต้องระบายเอาจุดเนี้ย เป็นจุดที่ระบายของพวกเนี้ย ใครที่ต่อต้านมันมันก็จะเอาไปพูดนะครับนะ อย่างผมเนี่ยไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะครับมันพูดอยู่แล้วนะครับพวกตะกรวดเนี่ย เป็นยังไงผมพูดไปแบบนี้ผมขยี้ไปแบบนี้ มันดิ้นนะครับนะ มันดิ้นทุรนทุราย เออ <laughs> ไม่ได้สมน้ำหน้านะครับ ก็เอาไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับนะไปคิดเอาเองแล้วกัน ไอ้พวกตะกรวดทั้งหลายอ่ะ ขอให้สักวันหนึ่งนะครับพวกมึงอ่ะ ก็เจอพวกพี่ๆตำรวจนี่นะครับที่เป็นตำรวจน้ำดี ตะคุบคอมึงอ่ะนะเออ มึงพลาดวันไหน นั่นแหละครับ พวกมึงอ่ะไม่มีความสุขหรอกนะครับ มันจะด่าพวกผมมันจะพูดอะไรนะครับไม่มีทางที่จะมีความสุขผมบอกเลยนะครับมันต่างจากมันต่างเอาต่างจากผมแล้วกันผมมีความสุขยิ่งมันด่ายิ่งมันอันเนี้ยผมมีความสุขเพราะว่าอะไรมันเดือดร้อน ไม่มีหรอกคนที่มีความสุข เฮ้ยกูต้องแบบ กูต้องแบบมาด่าผมไม่ได้ มาด่ามาด่าคนอื่นนะนะ เขาเรียกว่ามันเป็นความทุกข์ อย่างผมนี่ไม่ได้ด่านะครับผมมาพูดให้ฟังว่า มันเป็นยังไงนะครับผมสมเพศเวทนามันไง ถึงต้องพูดไง นี่แหละครับ ไอ้พวกแก๊งหางปลาทูทั้งหลายชอบตั้งคำถาม ชอบตั้งคำถามต้องการยอดแชร์ยอดไลค์ใช่ไหมต้องการมือ ถ้าคนฉลาดนะครับ ถ้าคนฉลาดเนี่ย มันไม่ถาม ต้องการยอดแชร์ยอดไลค์ มันชอบถามนะครับ ผมก็งงนะครับว่ามัน มึงเคยมึงเคยเล่นแบบ มึงเคยแบบ ใช้มือถือไหมเออ ต้องถามว่ามึงเคยใช้มือถือไหม มึงเคยมีเฟซไหม แล้วที่มึงโพสต์ลงไปเนี่ยมึงต้องการอะไรเออ มึงมึงต้องการอะไร นี่แหละครับความคิดของความคิดของเห็บหมา มันคิดได้แค่นี้ไง บอกแล้วไงว่ามึงไปฟังนะครับหลวงตาสิ้นคิดให้เยอะๆหลวงตานี่มีแนวคิดที่ดีนะครับนี่ผมแบบไม่ได้มา ผมมานะครับมาเตือนสติผมไม่ได้มาด่านะครับนะ สมัยก่อนเนี่ยผมอาจจะด่านะครับนะทุกวันนี้ผมมาเตือนสติแล้วกันนะครับ มาเตือนสติ อ่ามาเตือนสติให้มึงยังกลับตัวกลับใจได้นะครับนะถ้ามึงเป็นคนชั่วทุกคนนะครับ ทุกคนเนี่ย สามารถที่จะกลับตัวได้หมดเลยครับนะขึ้นอยู่กับตัวเองนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร มึงกลับตัวเองได้ นะครับ ผมยังเข้าใจนะว่าแก๊งหางปลาทูเนี่ยหรือตะกรวดทั้งหลายเนี่ย ที่นอกรีดเนี่ย มันไม่ได้ชั่วมาตั้งแต่กำเนิดหรอกผมเชื่อนะเนี่ย นี่ขนาดผมยังเชื่อในตัวคุณเลย เออขนาดผมไม่ได้รู้เลยว่าที่มาด่าผมเนี่ยด่าพี่แจ็คบ้างด่าทุกคนบ้างเนี่ยด่าพี่เล็กพวง พี่มานะ ลุงอ้อแอ้ หลายหลายคนนะครับนะ ผมเชื่อเลยว่า มึงไม่ใช่เป็นคนชั่วนะเอาจริงๆอ่ะ มาโดยตั้งแต่กำเนิดนะเห็นไหม นี่ผมยังเชื่อนะ ลองไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับนะ ผมมาเตือนสติผมไม่ได้มาด่านะครับผมมาเตือนสติผมไม่ได้มาด่า ไอ้ที่คอมมงคอมเมนต์หรือไปไปถามหรืออะไรมันเป็นความคิดโง่เขลาหมดเลยครับนะผมมอง มอง มองให้มันเป็นธรรมครับแต่ถ้าเรามองแบบด้วยไม่มีสติเราอาจจะ เราอาจจะโกรธเขานะครับผมมองด้วยความเป็นธรรมก็เหมือนหลวงตาสิ้นคิดผม ผมติดผมติดตามหลวงตาสิ้นคิดเนี่ย เริ่มตั้งแต่เปิดเพจน่าจะใหม่ๆมั้งมีคนดูไม่ไม่เท่าไหร่หรอก ผมก็ดูก็มีคนมีคนดังด่าท่านมีใครไปถวายไอ้เราก็เจ็บใจเราก็อยากจะพูดนะครับแต่หลวงตาบอกว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องไปด่าเขาหรืออะไรนะครับ นะไม่ต้องไปด่าเขาเราก็เออเราก็ ตอนนั้นเราก็ มี มันมีความแค้นนะครับเราเรายังเราศึกษาอยู่แต่เราไม่ไม่แตะนะครับเพราะว่า ประสบการณ์เรายังน้อยอยู่นะครับในในเรื่องธรรมะ ประสบการณ์เรายังถือว่าแทบจะไม่มีนะครับมีอยู่แต่น้อยนะครับ แต่หลวงตาสิ้นคิดท่านเป็นประสบการณ์ของท่านนะครับ นะ เป็นประสบการณ์ผมผมเลยแบบเออมีความมั่นใจนะครับโดยที่ผมไม่ได้รู้จักท่านหรอกนะครับ วัดบ่อน้ำพระอินทร์จากกรุงเทพมหานครไปถึงอุบลราชธานีอะไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกว่ากิโลนะครับนะ ผมก็ มีความ อ่ะมีความแบบ เชื่อมั่นนะครับนะอ่ะ เราเชื่อมั่นในในในหลวงตาที่คิดผมก็เลยแบบเออเราไม่ด่าเออ เราไม่ได้ด่าตอบนี่วะเออแบบสิ่งที่เราไปด่าตอบ จริงๆมันก็เป็นทุกข์อีกนะครับนะเหมือนเราไปด่าตะกรวดอย่างเงี้ยถามว่าผมเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ครับนะอันนี้ผมตอบเลยนะ อืมไม่ผมไม่ต้องไปโกหกตัวเองหรอก แม่คนมาดูผมเนี่ยอย่างที่ผมว่าตะกรวดหรือแก๊งหางปลาทูมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์แต่ทุกข์น้อยแต่เรารู้ไงแต่ถามว่าทุกข์ไหมอันนี้ผมตอบเลยนะครับ ทุกข์ แต่ผมก็ต้องพูดนะครับนะพูดถ้าผมไม่พูดมันจะได้ยินไหมเออ ถามว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย จริงๆผมต้องโกหกเนี่ยคนที่ดูผมนะ ผมต้องโกหกคนที่ดูว่าผมเนี่ยพูดไปเนี่ย ถ้าผมเป็นคนตอแหลผมจะตอบเลยว่าอ๋อผมไม่โกรธไม่อะไรมีแต่มีน้อยอืม มีเปอร์เซ็นต์ไหมมีครับสิ่งที่ผมพูดออกไป มันจะรู้สึกว่ามันร้อนนะครับมันร้อนมันร้อนลนในใจนะเออมันมีความร้อนแต่มันไม่ได้ร้อนเยอะแต่เราก็เอา เอ่อธรรมะของหลวงตาที่คิดเนี่ยเอามาเอามากลบนะครับก็เหมือนน้ำแข็งแบบเออเอามาใส่แบบ ไม่ใช่น้ำเลยน้ำแข็งเลยแบบอืม อ่าได้น้ำแข็งจากหลวงตาที่คิดมาเนี่ย ปกติเราจะสาดน้ำไหมอันนี้เป็นน้ำแข็งมาเออมันทำให้เราแบบ รู้มีสตินะครับนะมีสติทำอะไรก็ต้องมีสติ จะคิดอะไรนะครับจะคิดอะไรจะทำอะไร ต้องคิดแล้วนะครับนะต้องคิดมีสติ นี่ผมอยากให้ทุกคนนะครับไป อ่าไปไปฟังหลวงตานะครับผมฟังท่าน ผมอ่ะตัดสินใจเออไม่ด่าก็ไม่ด่าหลวงตาไอ้คิดเราเราก็ไม่รู้หรอกแต่เรา เออเราก็เออ ก็ปล่อยมันไปใครจะว่ายังไงหลวงตายังไง เดี๋ยวมันเป็นวิบากกรรมมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระระดับดังๆที่ไปด่าท่านนะครับอินฟูดังๆเคยเรียนมา ไปว่าท่าน จบ นะครับ จบมาหา คนดังๆทั้งหลายไปว่าท่านท่านก็ไม่เคยท่านเมตตามากผมก็โอ้โหสุดยอดมากผมผมประทับใจมากเลยนะครับนะอันนี้ต้องมาเข้าแบบ ต้องพูดถึงหลวงตายิด สิ้นคิดนะ ผมประทับใจมากเลยขนาดโอ้โหหลวงตาโดนด่าขนาดนี้หลวงตา ท่านมีความเมตตามากผมชอบมากเลยเป็นพระที่แบบ แล้วเป็นพระที่แบบผมเนี่ยเป็นคน dark dark ใช่ไหมเป็นคนแบบตรงไปตรงมาผมชอบแบบ สไตล์ตรงๆแล้วก็ท่านไม่ได้เอาแบบ เอาอยู่ในตำรามาพูด มันคือประสบการณ์ มันคือประสบการณ์จากหลวงตาเหมือนพระพุทธเจ้าที่มาถ่ายทอดให้เราฟังเนี่ย มันคือประสบการณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนหลวงตาเหมือนกัน ท่านไป ภาวนาอยู่ในถ้ำหรืออะไร นะครับ มันคือแบบประสบการณ์นะ เฮ้ยผมอยากให้ทุกคนรู้อ่ะนะ <laughs> อ่ะก็ไปดูแล้วกันนะเออผมผมมีความสุขนะครับผมทำทุกวันเนี่ยผมมีความสุขผมผมปล่อยวาง ผมปล่อยวางเพราะว่าหลวงตา หลวงตาที่ผมปล่อยวางผมมีความสุขนะครับนะอันนี้ฝากถึงแก๊ง <laughs> หางปลาทูแล้วกันผมบอกเลยผมมีความสุขทุกวันนี้นะก็อยากให้ผมว่าโหสิกรรมให้ทุกคนนั่นแหละนะครับมีความเมตตาให้แก๊งหางปลาทู ปุ่มตะกรวดนะครับนะ ถึงผมจะมีความทุกข์ที่พูดไปก็ ก็ไม่เป็นไรครับนะมันเป็นวิบากกรรมของผมหรอกนะครับมันไม่ใช่วิบากกรรมของเขามันเป็นวิบากกรรมของผมอีกอีกอีกจุดหนึ่งผมอาจจะไม่มีวิบากกรรมสำหรับเขานะครับแต่ถึงจะโกรธถึงจะมาด่าผมในกลุ่มหรืออะไรผมก็เมตตาอยู่นะครับนะผมก็แค่บล็อกมีแค่นี้ <laughs> ผมไม่ได้ไปด่าตอบหรอกเอา เอาธรรมะของหลวงตาสิ้นคิด เอาไปคิดไว้นะครับ เราจะสิ้นคิดพวกนี้ไง เออเราผมก็สิ้นคิดนะครับ สิ้นคิดจริง ๆ สิ้นคิดไม่ไม่ไปเขาเรียกว่าไม่ไปแบบไปอาฆาตนะครับ ไปอาฆาตกับคนที่มาด่าเราแล้วก็เห็นต่างนะครับ เราเราไม่สามารถที่จะบังคับใครได้หรอกนะครับนะอ่ะก็ต้องฝากแล้วกันนะครับ วัดบ่อน้ำพระอินทร์หลวงตาสิ้นคิดนะครับ แล้วก็แม่แม่ชีเจิ้น มีครูบาฉาย แล้วก็ครูบาถุยหลาย ๆ ท่านนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปเนาะฝากไว้แล้วกัน ผมป้อมประนอม ก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ ไปทำงานก่อน